Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا وزدنا علما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสู่รายการศรัทธาปัญญาสังคมนะครับ ท่านผู้ชมครับใน รายการครั้งที่แล้วนะครับประเด็นที่เราพูดคุยกันไว้ก็คือเกี่ยวกับยุคของ ซอฮาบะห์นะครับและเรื่องราวเกี่ยวกับการ ออกตัวบทกฎหมายการตราบทบัญญัตินะครับซึ่งเป็นเรื่องราวทางนิติศาสตร์นะครับที่เราเรียกว่าประวัตินิติศาสตร์อิสลามนั่นเองนะครับในยุคของซอฮาบะห์นั้น ก็เป็นยุคที่ เกิดขึ้นหลังจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตนะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นซอฮาบะห์เนี่ยก็คืออยู่ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าในยุคนั้นเราเรียกชื่อเนี่ยนะครับว่าเป็นยุคของท่านรอซูลส่วนยุคซอฮาบะห์นั้นก็คือว่ายุคที่ท่านรอซูลไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่เป็นซอฮาบะห์แน่นอนครับว่าอยู่ใน สมัยตั้งแต่ยุคของท่านรอซูลแล้วนะครับนั้นก็เริ่มตั้งแต่หลังจากที่ท่านรอซูล สิ้นชีวิตนะครับไปจนถึง ประมาณจบศตวรรษแรกนะครับก็คือปีที่100ของฮิจเราะห์ศักราชนะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเราบอกแล้วว่า บรรดาซอฮาบะห์นั้น ได้ เดินทางนะครับกระจัดกระจายไปตามเมืองต่างๆแล้วก็ไป จะเรียกว่าเป็นไปตั้งสาขานะถ้าพูดกันเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับ ไปตั้งสาขาใน ดินแดนอื่นเพื่อที่จะ สอนเรื่องของศาสนานะครับในหัวเมืองใหญ่ๆณเวลานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น มักกะฮ์มะดีนะห์นะครับอันนี้ก็รู้อยู่แล้วหรือว่าจะออกไปทางอียิปต์นะครับหรือว่าจะขึ้นเหนือไปทาง ดามัสกัสที่ชามนะครับก็มีอยู่หลายหัวเมืองด้วยกันแล้วก็ ในส่วนของอิรักก็จะมีเช่นเดียวกันก็อย่างเช่น กูฟาบัสเราะห์นะครับเหล่านี้ก็ มีบรรดาซอฮาบะห์นั้นไป ประจำการอยู่นะครับแล้วก็ หลังจากที่ มีปัญหา หรือว่าข้อซักถามหรือว่าข้อขัดแย้งข้อพิพาทอะไรกันเนี่ยก็คนในยุคนั้นเนี่ยก็จะกลับมาที่บรรดาซอฮาบะห์ในสมัยท่านรอซูลอยู่นะครับ จุดสิ้นสุดของปัญหาก็คือทุกคนกลับมาหาท่านรอซูล นี่พอเวลามีปัญหาเนี่ยในยุคของ ซอฮาบะห์อย่างที่เราเคยไล่เรียงกันนะครับว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างด้วยกันที่สุดท้ายแล้วก็กลับไปที่ซอฮาบะห์เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือ มารอญิอะห์หรือว่า เรียกว่าแหล่งอ้างอิงนะไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้เป็นสาธารณะที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกคนนะครับนั่นหมายถึงว่าเรื่องของหะดีษ เรื่องของกุรอานอย่างกุรอานถูกจดบันทึกแล้ว นะครับแต่ว่าณตอนแรกถ้าเราพูดถึงยุคแรกๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่ายังไม่ได้มีการไม่เหมือนทุกวันนี้ที่เรียกว่าพิมพ์แจกจ่ายกันแล้วก็ทุกคนได้อ่านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหะดีษของท่านรอซูลก็เช่นเดียวกันในยุคของซอฮาบะห์ทั้งยุคเลยนะครับจนกระทั่งสิ้น1ศตวรรษแรกเนี่ย ก็เรียกว่าไม่มีการจดบันทึกในลักษณะเป็นทางการหรือในรูปแบบที่ออกไปในทางสาธารณะเลยนะครับเพราะนั้นก็จะกลับมาที่บรรดาซอฮาบะห์เมื่อกลับมาที่บรรดาซอฮาบะห์แล้วก็จะมีคนที่เรียกว่ามีความรู้มีความโด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการให้คำตอบให้ฟัตวานะครับที่เรา เรียกทับศัพท์กัน ก็จะเป็นบรรดาคุลฟะห์แล้วก็บรรดา ผู้ที่มีความรู้ในหมู่ซอฮาบะห์ซึ่งกล่าวถึงไปแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยคนนะฮะ ร้อยกว่าคนที่มีชื่อเสียง ในด้านที่จะให้คำฟัตวาแต่แน่นอนว่าชื่อเสียงหรือว่าปริมาณที่มีการรายงานต่อกันมานะครับว่า มี การตอบปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยซอฮาบะห์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีปริมาณไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนี้ก็หลายปัจจัยครับหนึ่ง เรื่องของหน้าที่การงานนะครับบางคนเป็นคอลีฟะห์ จะให้มานั่งตอบปัญหาทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้นะครับหรือว่าบางคนเป็นแม่ทัพนายกองนะครับอย่างเนี้ยเพราะนั้นจะเรื่องงานก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ฟัตวาหรือแม้กระทั่งการรายงานหะดีษนะครับแม้ว่าที่อยู่ในหัวของซอฮาบะห์เนี่ย จะเยอะนะครับแต่ว่าการถ่ายทอดก็จะน้อยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมริวายะห์ของไซดนะอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุถึงน้อยนะครับทั้งที่เป็นคนแรกๆที่เข้ารับอิสลามนะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับก็ นอกเหนือจากเรื่องของการงานแล้วก็จะเรื่องของ การออกญิฮาดนะครับบางคนก็ คือใช้เวลาไปกับ เรื่องอื่นนะครับมากกว่าที่จะเป็นเรื่องมานั่งตอบปัญหาอะไรต่างๆนานาปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของอายุนะครับ ชีวิตนะที่ มีการใช้ชีวิตอยู่กี่ปีนะครับบางคนอายุสั้นบางคนอายุยาวอายุเยอะนะครับก็สามารถที่จะมีลูกศิษย์สามารถที่มีการรันกิจกรรมทางด้านวิชาการความรู้การสั่งสอนได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ เกิดขึ้นนะครับทำให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นเรียกว่า ตรงชื่อกับชื่อยุคที่เราให้ไว้ก็คือยุคของซอฮาบะห์เพราะว่าซอฮาบะห์นั้นเป็น ตัวจักรสำคัญนะครับในด้านนิติศาสตร์ของยุคนี้นั่นเอง อันนี้ประเด็นต่อมาก็คือในแง่ของมะซอดิรตัชรีอ์ฟีฮาซะลอะฮ์ก็คือแหล่งอ้างอิง แหล่งข้อมูลซึ่งนำมาซึ่ง เนื้อหาทางนิติศาสตร์นะครับ ในสมัยท่านรอซูลก็คืออัลกุรอานแล้วก็อิจติฮาดุรรอซูลก็คือการวินิจฉัยนะครับหรือว่าคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าในยุคนี้ในยุคของซอฮาบะห์นะครับมีมะซอเดรหรือว่ามีแหล่ง ที่มาในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องนิติศาสตร์เนี่ยนะครับ3อย่างด้วยกันนะครับ 1อัลกุรอานอันนี้แน่นอนมาลำดับหนึ่งไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะครับ อัลกุรอาน2ซุนนะห์นะครับซึ่งประมวลทุกอย่างเอาไว้นั่นก็คือคำพูดนั่นคือการกระทำนะครับการยอมรับแล้วก็ การพิพากษาหรือว่าการตัดสินคดีหรือการใช้ดุลพินิจของท่านรอซูลในการ หาทางออกหรือว่าตัดสินข้อพิพาทต่างๆนะครับต่างๆเหล่านี้ก็เป็น แหล่งในการที่ จะสามารถที่จะหาฮุกกลมนะหรือว่าเนื้อหาทางด้านนิติศาสตร์ ประการที่3ครับที่เพิ่มเข้ามา จากยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือเรื่องของ อิจติฮาดุสซอฮาบะห์ นะครับก็คือการ วินิจฉัยของบรรดาซอฮาบะห์ อันนี้เข้ามามีบทบาทนะครับใน การดำเนินไปของประวัติศาสตร์ทางนิติศาสตร์นะครับมีบทบาทสำคัญทีเดียว เขาบอกว่า เมื่อมีมันจะเรียงลำดับกันด้วยนะครับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ซอฮาบะห์จะต้อง ทำการตัดสินหรือวินิจฉัย อาจจะในฐานะผู้พิพากษาซึ่งอาจจะน้อยหน่อยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เรียกกลุ่มซอฮาบะห์ที่มาให้คำตอบลักษณะนี้เรียกว่าเป็นมุฟตีซึ่งเป็นคนละอย่างกันนะครับมุฟตีกับกอดีคนละอย่างกันกอดีนั้น เรียกว่าเป็น ผู้พิพากษา ในขณะที่มุฟตีคือผู้ให้คำตอบนะครับนั่นต้องแยกแยะระหว่างสองอย่าง คำตอบที่ให้มา ระหว่างคนนั่งบัลลังก์กับคนนั่ง เรียกว่าอะไรครับ อยู่ในสุเหร่าธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย ก็จะ มี อำนาจนะครับหรือว่าอิทธิพลในด้านคำพูดเนี่ยต่างกัน นี่คือระหว่างกอดีกับมุฟตีนะครับคนละอย่างกันเลย กอดี พอเวลานั่งบัลลังก์ว่าความนะครับ ข้อตัดสินของกอดีถือเป็นที่สิ้นสุดนะบอกว่าฮุกมุลฮากิมยัรฟะอุลคิลาฟ คือข้อตัดสินของผู้ตัดสินผู้พิพากษาเนี่ยถือว่ายกเลิก นะการ เรียกว่าขัดแย้งหรือว่าข้อพิพาทใดๆก็แล้วแต่ตัดสินมาปุ๊บก็คือจบนี่คือข้อยุตินะครับคือไม่ได้ยกเลิกอะไรเพียงแต่ว่ามันเกิดข้อยุติของเรื่องราวเกิดขึ้นคือต้องหยุดตรงนั้น ขณะที่มุฟตีพอเวลาออกฟัตวาไป ไม่เหมือนกับกรณีของ การกอฎอหรือการตัดสินคดีความ การให้คำฟัตวานั้นไม่มี สิ่งที่ภาษาอาหรับเรียกว่าเป็นอิลซาม ก็คือไม่มีข้อผูกพัน ในด้านการบังคับใช้นะครับหมายถึงว่ามันเป็นคำตอบที่ตอบออกมาโดยคนคนหนึ่งเวลาเราอ่านอัลกุรอานบอกว่าฟัสอาลูอะลัลซิกริอินกุนตุมลาตะอ์ละมูน พอเวลาไม่รู้ก็ให้ไปถามนะครับพอเวลาถามแล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่า มัน มีหลายคนเนี่ย หมายถึงคนนึงก็ตอบอย่างนี้อีกคนนึงก็ตอบอย่างนึงนะครับมันก็มีความหลากหลายนั่นหมายถึงว่ามันไม่มีข้อยุติด้วยกับธรรมชาติของฟัตวาเองคำว่าฟัตวาเนี่ยเวลาให้มาแล้วให้ฟัตวามาไม่ได้หมายถึงว่านั่นคือข้อยุติไม่ได้เหมือนกับคำว่ากอฎอหรือว่าการตัดสินนะครับที่มันมีอิลซามอยู่มันมีข้อผูกพันอยู่คือคุณต้องทำตามนะตัดสินคดีความมาแล้วต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าฟัตวานั้นลักษณะเสนอเป็นแนวทางในการเสนอแนะให้ลักษณะอย่างนั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆควรจะทำอย่างนั้น ควรจะทำอย่างนี้เป็นการบอกเนื้อความให้นะว่าตรงนี้ใช้ได้ตรงนั้นใช้ไม่ได้และสมมุติว่ามีเรื่องราวมาแล้วก็มาถามมุฟตี ละหมาดอย่างนี้ใช้ได้ไหมมุฟตีบอกว่าใช้ไม่ได้ นะครับเมื่อใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของอะไรครับของผู้ถามที่จะ กลับไปละหมาดใหม่แต่ถ้าไม่ละหมาด มันก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับอัลลอฮ์หมายถึงว่านี่คือกำลังไล่เรียงภาพของคำว่าฟัตวาให้เห็นนะครับว่าเรื่องฟัตวานั้นไม่ได้มีอิลซามหรือไม่มีภาระผูกพันนะหรือว่ามีการบังคับโดยใช้ฟัตวาไปบังคับคนนั้นคนนี้นะครับซึ่งนั่น ก็จะมา สู่เรื่องราวหรือว่าเนื้อหาต่อๆไปนะครับว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นมีฟัตวาที่ขัดแย้งกันนะ แต่ว่าไม่ได้มีกอฎอที่ขัดแย้งกัน มีการให้ คำวินิจฉัยในด้านฟัตวาที่ถูกเรียกว่าเป็นฟัตวานั้นต่างกันคนนี้มัสอะละห์เดียวกันนายกตอบอย่างหนึ่งนายขอตอบอย่างหนึ่งในขณะที่เรื่องกอฎอนั้นคือจบหรือเรื่องพิพากษานะครับขึ้นศาลว่าความสืบสาวหลักฐานตัดสินมานั่นคือจบนะครับไม่มีคนนั้นตัดสินอย่างนั้นคนไม่มีเอกภาพนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในขณะที่เรื่องของฟัตวาจะไม่มีอิลซามนะครับไม่มีภาระผูกพันในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องราวกลับมาที่จุดเดิมเนี่ยนะครับเมื่อมีเรื่องราวมา มีปัญหา มาถึงมุฟตี ที่จะต้องให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของนิติศาสตร์ตรงนี้ มีคนมาถามหรือเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีการเรียงลำดับแหล่ง ที่มาของฮุกกลมนะครับก็คือ1อัลกุรอาน ก็ไปดูซิว่าอัลกุรอานว่ายังไง มีไหมอายะไหนถ้าไม่มีไม่ได้ว่าไว้ ก็ลงมาดูซุนนะห์ ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำพูดท่านรอซูลทำไงการกระทำท่านรอซูลเป็นไง การยอมรับนะครับท่าทีของท่านรอซูลเป็นอย่างไรต่อเรื่องนี้เคยเป็นยังไงก็จะไปสืบสาวราวเรื่องมาแล้วก็นำมาวินิจฉัยแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ไม่มีทั้งอัลกุรอาน แล้วก็ไม่มีทั้งซุนนะห์นะครับ ทำยังไงล่ะบรรดาซอฮาบะห์ก็จะเลื่อนลงมาที่อันดับ3ที่เราบอกว่าเป็นสิ่งที่มันเกินมาจากยุคของท่านรอซูลนะครับก็คืออิจติฮาดุสซอฮาบะห์ก็คือการวินิจฉัยของซอฮาบะห์ก็คือเมื่อกุรอานไม่มีหะดีษไม่เจอ ก็มาที่การวินิจฉัยนะครับด้วยตัวเอง ซึ่ง ในสมัยท่านรอซูลแน่นอนมันไม่มีอิจติฮาดุสซอฮาบะห์เพราะว่ามันมีแต่อิจติฮาดุรรอซูลคือมีแต่วินิจฉัยข้อวินิจฉัยของท่านรอซูลพอไม่มีใครก็แล้วแต่ที่ มีท่านรอซูลอยู่แล้วก็ตนเองตั้งตนขึ้นมาเพื่อที่จะวินิจฉัยแต่ใดก็แล้วแต่ที่ท่านรอซูลไม่ได้ให้สิทธิ์มา มีบางคนที่ให้สิทธิ์มาเช่นคนที่เป็น นักเชิญชวนที่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับจะเอามัสอะละห์กลับมาถามท่านรอซูลเดินทางรอนแรมอีกเดือนนึง2เดือนแล้วค่อยมา หาคำตอบแล้วก็ไปตอบชาวเมืองเมืองนั้นเดินทางมาถามเดินทางกลับไปตอบมันไม่ใช่นะครับเพราะนั้นก็มีการมอบอำนาจให้ ในการที่จะวินิจฉัยนะครับซึ่ง ก็จะมาดูกันตรงนี้แหละครับว่าไอ้ที่ว่าเรียงลำดับตรงนี้เนี่ย มันมีเหตุผลอะไรอย่างไรแน่นอนครับ ในด้านบทบัญญัติแล้วคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็ถือเป็นหลักนะครับแล้วก็รองมาก็คือสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้ก็เข้าใจกันง่ายๆอัตีอุลลอฮะวะอัตีอุรรอซูลเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วก็เชื่อฟังรอซูลหมายถึงว่าอัลลอฮ์มาที่หนึ่งรอซูลตามมาซึ่งทั้งสองอย่างก็ไม่ขัดกันนะครับแต่นี่เราพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านนิติศาสตร์นะก็เรียงลำดับแบบนี้ทีนี้ว่าเอาอิจติฮาดของตัวเองเข้ามาด้วยเนี่ย เข้ามามีบทบาทในด้าน การหาคำตอบด้วยเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเขาบอกว่ามันก็มีเหตุผลว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้น เห็นท่านรอซูลปฏิบัติเช่นนี้หมายถึงว่าการเรียงลำดับของท่านรอซูลนั้นท่านรอซูลก็เอากุรอานไว้ก็คือ ดูอัลกุรอานที่มีอยู่แล้วหรือว่ารอวะฮีลงมาอันนี้เคยคุยกันไปเนี่ยนะครับ รอวะฮีลงมาตอบปัญหาตอบคำถามด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองในขณะที่ถ้าเกิดว่าไม่มี อายะห์อัลกุรอาน ลงมาเลยก็ แสดงว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้แล้วว่าท่านได้รับมอบหน้าที่ให้ทำการวินิจฉัยเรื่องราวตรงนี้ท่านก็จะทำการวินิจฉัยเพราะนั้นนั่นหมายถึงว่าเมื่อไม่มี วะฮี ก็จะเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยนะครับซอฮาบะห์ก็ใช้กระบวนการแนวคิด concept ลักษณะเดียวกันก็คือเมื่อไม่มีวะฮีก็เข้าสู่การวินิจฉัยวะฮีที่ว่านี้ก็คืออัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลซึ่งก็ถูกนับว่าเป็น วะฮีเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็ เข้ามาสู่กระบวนการของการวินิจฉัยซึ่ง ก็ได้เรียนรู้จาก บรรดา ผู้ที่ได้ ออกไปเชิญชวนเนี่ยนะครับในสมัยท่านรอซูลเนี่ยท่านรอซูลมีอยู่หะดีษหนึ่งเนี่ยนะครับ รายงานบอกว่า ส่งท่านมุอาซอิบนุญะบัลไปที่เยเมนนะครับท่านรอซูลก็ถามว่าบิมาตักดี จะตัดสินยังไง ท่านรอซูลก็บอกว่าท่านอบู มุอาซอิบนุญะบัลนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าอักดีบิกิตาบิลลาห์ ก็จะเอาคัมภีร์ของอัลเลาะห์ตัดสินนี่คือลำดับที่1นะนี่คือซอฮาบะห์ในยุคของท่านรอซูลยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะเอากิตาบุลลอฮ์ตัดสิน ฟะอิลลัมตะจิดท่านรอซูลว่าถ้าไม่เจอล่ะไม่เจอไอหลักการตรงเรื่องนั้นเนี่ยถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานจะเอาอะไรก็อักดีบิซุนนะติรอซูลิลลาห์ก็จะเอาซุนนะห์ของท่านรอซูลนั้นมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินกอละฟะอิลลัมตะจิดและถ้าไม่เจออีกล่ะไอ้ที่ว่าฉันเคยพูดออกไปหรือฉันเคยตัดสินคดีความหรือฉันเคยปฏิบัติอะไรอย่างไรนั้นท่านไม่เจอร่องรอยหลักฐานใดๆในการสืบค้นเนี่ยจะทำอย่างไรก็กอละอิจตะฮิตเราะยี มุอาซอิบนุญะบัลก็บอกว่า ผมจะวินิจฉัยในมุมมองและความเห็นของผมนั่นคือสิ่งที่ ท่านมุอาซบอกกับท่านรอซูลและท่านรอซูลก็ อัลฮัมดุลิลละห์ ก็คือสรรเสริญอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ อัลลอฮ์วัฟฟะกะรอซูลรอซูลิลลาห์บิมายุรดิลลาฮ์วะรอซูละห์ ทำให้อัลลอฮ์และรอซูลพอใจในคำตอบนะครับนั่นหมายถึงว่าเรียงลำดับแบบนี้อัลกุรอานซุนนะห์และอิจติฮาดิศซอฮาบะห์อันนั้นกระบวนการในยุคซอฮาบะห์มอซอเดตหรือว่าแหล่งอ้างอิงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นก็เหมือนกับยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าเพิ่มเข้ามาก็คือมีอิจติฮาดเข้ามานี่คือเริ่มมีบทบาทแล้วนะครับที่เป็นอิจติฮาดโดยทั่วๆไปอิจติฮาดของท่านรอซูลนั้นก็เป็นเรียกว่าอะไรครับเป็นอิจติฮาดที่ถูกต้องแน่นอน 100% แต่ว่าอิจติฮาดของคนอื่น ซอฮาบะห์ก็ดีหรือใครหลังจากนั้นก็ดีนั้นไม่ได้ มีการันตีการรับประกัน 100% นะครับในการที่จะ รับรองความถูกต้องนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ วิธีวินิจฉัยหรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้นี่คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของแหล่งที่มาข้อมูล ในยุคซอฮาบะห์นะครับแล้วก็ครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์มีเนื้อหาอะไรอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วจากลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good.